จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในฐานะคุณครูจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อช่วยในการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสในโรงเรียน เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรก มีจุดคัดกรองตอนเช้าก่อนเข้าโรงเรียน โดยให้นักเรียนเดินเข้าแถวเพื่อวัดอุณหภูมิทุกครั้ง หากพบว่านักเรียนมีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้เว้นระยะเวลา และวัดอุณหภูมิซ้ำอีกครั้ง เมื่อพบว่านักเรียนมีไข้หรือมีอาการคล้ายติดเชื้อไวรัส ให้แยกตัวเด็กออกมาในห้อง หรือสถานที่ที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมไว้ และติดต่อแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบในทันที อันดับที่สอง สอนให้นักเรียนมีความรู้เรื่องโรคโควิด สิบเก้า และวิธีป้องกันดูแลตนเองทั้งที่โรงเรียน ที่บ้าน หรือสถานที่ต่างๆ ให้เด็กมีความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพและดูแลตนเอง อันดับที่สาม กำหนดข้อปฏิบัติร่วมกัน ครูและนักเรียนควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ในห้องเรียนสำหรับให้เด็กล้างมือตามเวลาที่กำหนด และรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล ในช่วงระหว่างการเรียนการสอน หรือการทำกิจกรรม และไม่หยิบยืมของเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส อันดับที่สี่ ครูควรดูแลสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน ให้มีการเปิดประตู หน้าต่างให้อากาศถ่ายเทสะดวก และควรทำความสะอาดอุปกรณ์ที่มีผู้สัมผัสจำนวนมากอย่างสม่ำเสมอ จะเห็นได้ว่าคุณครูเป็นบุคลากรที่สำคัญในโรงเรียน ที่จะช่วยดูแลป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส แต่การจะอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยนั้น ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกคน ช่วยกันดูแลและป้องกันตนเอง เพื่อทุกคนจะได้เปิดเทอมอย่างปลอดภัย ห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า นะคะ